ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนครับ มีรักนักสะสมนะครับ มาพบอีกเช่นเคยนะครับกับช่องรวยรวย channel นะครับ ช่องนี้ครับมีแต่คำว่ารวยนะครับ มีแต่คำว่าเพื่อนนะครับ เรามาดูครับว่า เหรียญกระสาบ ที่หลายๆคนนะครับ อาจจะยังไม่รู้ว่าเหรียญปีพศนี้นะครับ มีการจัด ทำขึ้นมานะครับ สองบล็อกด้วยกันนะครับ เราไปติดตามข้อมูล กับทางช่องนะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับว่า เหรียญปีพศไหนนะครับ เราไปติดตามข้อมูลกันเลยนะครับ ครับ นี่ก็เป็นเหรียญ องค์พ่อรอเก้าเรานะครับ เหรียญชนิดเก้าเหลี่ยมนะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญครับ เป็นรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พินพักทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์ขลุ่ยนะครับ ภายในวงขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ก็เป็น ด้านหน้าของเหรียญนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังของเหรียญกันบ้างนะครับ ในส่วนของด้านหลังของเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญครับจะเป็นรูปพระอุโบสถนะครับ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ภายในวงขอบเหรียญด้านบนนะครับ มีข้อความว่าประเทศไทยและมีปีพุทธศักราชที่ผลิตก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ปีห้าหนึ่งนี่เองนะครับ เพื่อนๆที่ เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็คือนักสะสมรุ่นใหม่นั่นเองนะครับ ก็คือสามารถ เข้ามาติดตามนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดของเหรียญปีห้าหนึ่งได้เลยนะครับ สำหรับเหรียญปีห้าหนึ่งนะครับ มีผลิตด้วยกันสองบล็อกนะครับ ในส่วนของเหรียญเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญชนิดหนานะครับ เหรียญชนิดหนา ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับ มีจำนวนการผลิตของเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รุ่นเก่านี้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบล้านสี่แสนหกหมื่นสามพันสองร้อย เหรียญนะครับ และมีมูลค่าเหมือนกันครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ จะมีมูลค่าสูงถึง เหรียญละห้าสิบบาทนะครับสำหรับ เหรียญ ชนิดหนานะครับ เหรียญชนิดหนารุ่นเก่านะครับ นี่ก็เป็น เหรียญกระสาบขององค์พ่อรอเก้าเรานะครับ มาดูอีกบล็อกหนึ่งนะครับ อีกบล็อกหนึ่ง อีกบล็อกหนึ่งก็จะเป็น เหรียญชนิดบางนะครับ เห็นไหมครับ ความหนาจะต่างกันนะครับ นะครับ ตามที่เพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอานะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็มาดูข้อมูลได้เลยนะครับว่า เหรียญชนิดห้าบาทปีห้าหนึ่งนะครับมีด้วยกันสองบล็อกนะครับ และบล็อก ชนิดบางนะครับเป็นเหรียญรุ่นใหม่นี้นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดติดหนึ่งในสิบของเหรียญหายากชนิดห้าบาทนะครับก็คือติดอันดับที่สี่นะครับ ติดอันดับที่สี่ของเหรียญหายากชนิดห้าบาท มีจำนวนการผลิตนะครับของเหรียญ ปีห้าหนึ่งรุ่นใหม่นี้นะครับอยู่ที่หกล้าน สองแสนสองหมื่นห้าพันเหรียญนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเหรียญชนิด ยู เอ็น ซี นะครับ ก็คือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งาน จะมีมูลค่าสูงถึงเหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับ แต่มีบางเพจนะครับที่ มีการประกาศขายไว้นะครับ เหรียญหนึ่งราคาสูงถึงเหรียญละห้าร้อยบาทครับจริงหรือไม่นะครับก็เพื่อนๆก็ลองเข้าไปติดตามดูนะครับว่า จริงหรือเปล่านะครับแต่ทางช่องเข้าไป ดูหลายๆเพจนะครับก็เลยมา บอกกล่าวนะครับว่าเหรียญเหรียญนี้เหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รุ่นใหม่นะครับราคา ไม่ยังไม่น่าถึงเหรียญละห้าร้อยนะครับเพราะว่า ถือว่าจำนวนการผลิตยังเยอะอยู่นะครับเหรียญละห้าร้อยนี่ต้องเป็นเหรียญ ปีสี่หกแล้วนะครับ ราคาของเหรียญปีสี่หก ชนิดห้าบาทนะครับถึงจะมีราคาถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ทางช่องก็เลย ได้นำ เหรียญทั้งสองเหรียญนี้นะครับมาเปรียบเทียบและก็มา แยกแยะนะครับว่า เหรียญขององค์พ่อรอเก้านะครับเหรียญเก้าเหลี่ยม ซึ่งมีผลิตด้วยกันสองบล็อกนะครับนำมาฝาก เพื่อนๆที่ต้องการข้อมูลนะครับ ทางช่อง รวย channel นะครับก็ยินดีนะครับที่จะให้ข้อมูลเพื่อนๆนะครับ เพื่อจะอา อาจจะเป็นข้อมูลนะครับเพื่อจะเก็บสะสมเหรียญหรือว่า บางท่านที่กำลังเก็บเหรียญเพื่อทำการซื้อขายนะครับ หรือว่าเอาลงไปลงขายในเพจ Facebook ต่างๆครับที่มีการ เปิดกลุ่มนักสะสมนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้ามานะครับ เช็คราคาหรือว่า มา เรียนรู้เกี่ยวกับข้อมูลนะครับข้อมูลของเหรียญกับทางช่องได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับเกี่ยวกับข้อมูลนะครับ และก็เหรียญ เหรียญนี้นะครับ เหรียญรุ่นเก่าพอดีมีเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับที่มีความแปลกด้วยนะครับ ราคาคงจะ สูงแน่นอนนะครับ เพิ่งจะสังเกตเห็นนะครับว่า เหรียญเหรียญนี้ที่ทางช่องนะครับมีอยู่เหรียญเดียวนะครับ มีความแปลกตรงที่เนื้อหายไปนะครับ เนื้อของเหรียญนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆจะสังเกตดูนะครับว่า เนื้อตรงนี้จะหายไปนะครับเหมือน แม่พิมพ์ครับปั๊มขึ้นรูปปั๊มขึ้นรูปมาแล้ว ไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีการ ถูกกระทบใดๆทั้งสิ้นนะครับเห็นไหมครับ จะสังเกตเลยเลยนะครับว่าถ้าโดนกระทบขอบนี่คงจะ บี้ไปแล้วนะครับ นะครับ ลองเทียบกับแสงนะครับ แสงไฟ เห็นไหมครับ จะเห็นเป็นหลุมเลยนะครับตรงนี้นะครับ เป็นหลุมลึกลงไปนะครับ ครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ error coin แล้วครับเหรียญแบบนี้นะครับ ถามว่าเหรียญชนิดห้าบาทหายากนะครับเหรียญที่มีลักษณะ error coin นะครับหายากส่วนมากจะเป็นเหรียญสองสีนะครับเหรียญสองสีชนิดสิบบาทมากกว่าจะเป็น เหรียญ error coin นะครับแต่ว่าเหรียญเหรียญนี้นะครับ ทำให้ ทางช่องรวยๆ Channel นะครับ ก็เลยได้นำมาฝากนะครับว่า เหรียญแบบนี้มีราคาแน่นอนนะครับ error coin ครับเหรียญ error coin แต่ว่า มีแล้วใครมีนะครับแบบนี้นะครับเก็บสะสมไว้ก่อนนะครับเก็บไว้ก่อน นะครับ ต้องนำไปเข้าตลาดนะครับตลาดซื้อขายเหรียญดูนะครับว่า จะมี ใครสนใจนะครับเกี่ยวกับ เหรียญแบบนี้นะครับ ก็ ผ่านไปนะครับสำหรับ การรีวิวเหรียญ ชนิดห้าบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดทางช่องก็มีมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ และก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับข้อมูลกับทางช่องนะครับ ทางช่องจะยินดีนะครับที่จะหาข้อมูลมาให้เพื่อนๆนะครับใครอยากจะรู้พศไหนนะครับ ลงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวทางช่องจะหาข้อมูลนะครับมาให้ เพื่อนๆที่สนใจนะครับเกี่ยวกับการสะสมเหรียญนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องขอจบ การรีวิวเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดที่มีสองบล็อกนะครับไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ